สวัสดีครับผมเบน สันติราษฎร์นะครับ เป็นนักแสดงช่อง 7 HD นะครับมีละครเรื่องไฟน้ำค้างแล้วก็เล่ห์ร้ายเกมลวงอยู่ครับ ผมชอบเบนซ์ที่มันเป็นคล้ายๆเหมือนจี๊ปอะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราชอบทรงแบบสปอร์ตทรงอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยเราชอบทรงที่มันแบบลุยๆมากขึ้น ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนทรงคล้ายๆเหมือนรถจี๊ปแต่ว่ามันเป็นเบนซ์แต่ผม ไม่แน่ใจว่ามันเป็นรุ่นอะไรเลย ผมรู้สึกว่า มันใช้งานได้มากขึ้นในแต่ละสถานการณ์ด้วยบวกกับเราแบบเดินทางบ่อยผมมองว่าถ้าเป็นรุ่นที่มันใหญ่ขึ้นมันก็จะสามารถ มีพื้นที่ในการเก็บของได้มากขึ้นแล้วก็สามารถลุยแล้วก็แบบ adventure ได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ อยากจะฝากเลยนะครับเรื่องเกี่ยวกับคนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับมี สติในการขับรถนะฮะแล้วก็ ขับรถกันอย่างระมัดระวังนะครับไปไหนเดินทางยังไงก็ขอให้แบบปลอดภัยนะครับเพราะว่าเราระวังตัวเองให้ได้มากที่สุดคนอื่นอาจจะเป็นยังไงแล้วไม่รู้แต่ว่าเราควรที่จะมีสติแล้วก็ ขับรถอย่างปลอดภัยให้ได้มากที่สุดเพื่อตัวเราเองแล้วก็คนรอบข้างด้วยครับ ฝากผลงานด้วยนะครับทางช่อง 7 HD นะครับละครเรื่องไฟน้ำค้างนะครับแล้วก็ เล่ห์ร้ายเกมลวงนะครับไฟน้ำค้างก็จะ on air ทุกวันจันทร์อังคาร 2 ทุ่มครึ่งแล้วก็เล่ห์ร้ายเกมลวงนะฮะเสาร์อาทิตย์ 2 ทุ่มครึ่งเช่นกันนะครับทางช่อง 7 HD นะครับฝากด้วยนะครับ